ห้วยยางยังเกียรติคงทำรงมัน
โรงเรียนบ้านห้วยยาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลเหล่าโพนค้ออำเภอโคกศรีสุพรรณ
สถาบันการศึกษาสง่าศร
จังหวัดสกลนคร
ี
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต
เป็นแหล่งสร้างสอนศิษย์รู้ทำดี
1 อยู่ห่างจากตัวอำเภอโคกีศรีสุพรรณระยะทาง
นำวิธ พัฒนา
15 กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดสกลนครประมาณ 35 กิโลเมตร มีเขตบริการ 2 หมู่บ้านคือ หมู่ที่ 6 บ้านห้วยยาง และหมู่ที่ 9 บ้านห้วยยางเหนือ ประชาชนส่วนใหญ่มีเชื้อสายภูไท พูดภาษาภูไท ยังคงรักษาศิลปวัฒนธรรมภูไท นับถือศาสนาพุทธ ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพหลักคือทำนา และอาชีพรองคือการเลี้ยงสัตว์และการเพาะกล้าไม้ มีอาคารเรียน 3 หลัง อาคารประกอบ 7 หลัง ห้องน้ำ 4 หลัง มีเนื้อที่ทั้งหมด 33 ไร่ 2 งาน 54 ตารางวา ใช้พื้นที่ประมาณ 10 ไร่ทำกิจกรรมการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน จัดการเรียนการสอน 3 ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในโครงการขยายโอกาสทางการศึกษา จำนวน 11 ห้องเรียน จำนวนนักเรียน 239 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทั้งสิ้น 18 คน ครูชาย 9 คน ครูหญิง 7 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ลูกจ้างชั่วคราวตำแหน่งนักการภารโรง 1 คน มีนางสุนันท์หลวงศรีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาวะทะเนนะเสยโย ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ คำขวัญของสถานศึกษา เร่งรัดความรู้ ควบคู่ปฏิบัติ เคร่งครัดวินัย ใฝ่คุณธรรม นำชุมชน สีประจำโรงเรียน สีเขียวเหลือง สีเขียวหมายถึงความเจริญงอกงาม สีเหลืองหมายถึงคุณธรรมจริยธรรม วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านห้วยยาง ภายในปีพุทธศักราช 2556 โรงเรียนบ้านห้วยยาง จะเป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาให้ผู้เรียนอย่างทั่วถึง มีคุณภาพตามมาตรฐานชาติ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีคุณธรรมจริยธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่เทคโนโลยี โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วมประสานบริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล พันธกิจ 1. จัดการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษา ให้เด็กกลุ่มอายุย่างเข้าปีที่ 4-6 ปี ในเขตบริการให้ได้รับการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 2. จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับเด็กที่มีอายุย่างเข้าปีที่ 7 ในเขตบริการของโรงเรียน ให้ได้เข้าเรียนจนอายุย่างเข้าปีที่ 16 และได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกคน พร้อมกับการจัดกิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม มีความสำนึกความเป็นชาติ และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่เทคโนโลยี 3. ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาตามมาตรฐานวิชาชีพ 4. พัฒนาระบบบริหารจัดการที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพโดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วม 5. พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรท้องถิ่นให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน พร้อมกับการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีควบคู่กับภูมิปัญญาท้องถิ่น 6. พัฒนาสถานศึกษาตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด เป้าหมายภาพรวมตามภารกิจหลัก 1. เพิ่มอัตราการเข้าเรียนทุกระดับ ทั้งเด็กทั่วไป ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ในเขตบริการและลดอัตราการออกกลางคันของนักเรียน 2. ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย และมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณธรรมจริยธรรม มีสำนึกความเป็นชาติ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ได้ควบคู่เทคโนโลยี 3. ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาสู่มาตรฐานวิชาชีพ 4. สถานศึกษามีระบบบริหารจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ และประสิทธิภาพตามหลักธรรมาภิบาล 5. สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรท้องถิ่นที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน 6. พัฒนาสถานศึกษาได้สอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด อัตลักษณ์ของโรงเรียน อยู่อย่างพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข สนุกกับงานอาชีพ เอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านห้วยยาง โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง กลยุทธ์ในการพัฒนา 1. ขยายโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม 2. พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3. พัฒนาครูและบุคลากรสู่มาตรฐานวิชาชีพ 4. พัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน 5. เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปฐมวัย และหลักสูตรท้องถิ่น 6. บริหารจัดการศึกษาตามนโยบายรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการและโรงเรียน แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 5 กลุ่มงาน ได้แก่ 1. กลุ่มงานวิชาการ หัวหน้างาน ได้แก่ นางพันมณี เรียมแสน 2. กลุ่มแผนงานและงบประมาณ หัวหน้างาน ได้แก่ นายวิษณุเจริญชัย 3. กลุ่มบริหารงานบุคคล หัวหน้ากลุ่มงาน ได้แก่ นายสัมภาษณ์เกตทอง 4. กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน หัวหน้ากลุ่มงาน ได้แก่ นายประชุมเรียมแสง และกลุ่มงานบริหารทั่วไป หัวหน้ากลุ่มงาน ได้แก่ นางรัฐพลราชม โดยจัดสรรงบประมาณในกลุ่มงานวิชาการคิดเป็นร้อยละ 60 ของงบประมาณที่ได้รับ ผู้บริหารยึดหลักการบริหารงานโดย 1. ยึดหลักธรรมาภิบาล เทคนิคการบริหารแบบมีส่วนร่วม และ 2. การพัฒนาตามกระบวนการ PDCA ส่งเสริมให้องค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมพัฒนาการจัดการศึกษา ได้แก่ มูลนิธิ CCF ในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิ EDF สนับสนุนเรื่องทุนการศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าโพนค้อ สำนักงานเกษตรอำเภอโคกศรีสุพรรณ ผู้ปกครองนักเรียน และศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านห้วยยาง เป็นแหล่งการเรียนรู้ศึกษาดูงานด้านการเกษตรของโรงเรียนต่างๆ ได้แก่ คณะผู้บริหารและคณะครูจากประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว คณะครูโรงเรียนบ้านไคร่นุ่น จังหวัดมหาสารคาม คณะครูโรงเรียนบ้านทับป่าจิก และโรงเรียนบ้านสะบาก จังหวัดมหาสารคาม คณะครูโรงเรียนบ้านโพนงามโคก โรงเรียนบ้านม่วงลายผดุงศิลป์ จังหวัดสกลนคร เป็นต้น ปรากฏผลงานดีเด่นของโรงเรียนดังนี้ 1. เป็นสถานศึกษาแบบอย่างการบริหารจัดการเศรษฐกิจพอเพียง ปีพุทธศักราช 2552 2. เป็นศูนย์เครือข่ายคุณธรรมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 3. รางวัลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศด้านการนิเทศภายใน 4. การจัดการเรียนรู้นักเรียนเรียนร่วมดีเด่นของสำนักงานเขต 5. เป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนระดับโรงเรียน 6. รางวัลชนะเลิศการประกวดโครงงานคุณธรรม การประกวดโครงงานนักเรียน มูลนิธิเปรมติณสูลานนท์ เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 7. รางวัลที่ 3 การประกวดผลงานคลิปวิดีโอระดับประเทศเรื่องโรงเรียนธนาคาร สานฝันนักการเงินวัยเยาว์ 8. รางวัลชนะเลิศการประกวดคัดเลือกกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น ระดับจังหวัด และอันดับที่ 2 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 9. รางวัลรองชนะเลิศ อันดับ 2 โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ระดับอำเภอ 10. โรงเรียนสนับสนุนโภชนาการดีเด่น ระดับอำเภอ 11. โรงเรียนควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออกดีเด่น ระดับอำเภอ 12. โรงเรียนสุขาภิบาลอาหารปลอดภัยดีเด่น ระดับอำเภอ
สำหรับสกู๊ปพิเศษวันนี้ครับคุณคำรณจะพาคุณผู้ชมไปดูการส่งเสริมทางด้านการเกษตรในโรงเรียนในจังหวัดสกลนครครับ
ขณะนี้นะครับเราอยู่กันที่โรงเรียนบ้านห้วยยาง ตำบลเหล่าคนค้ออำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัด
บ้านน้องโชคดีข่าวว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน ข่าวว่าได้รางวัลเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม
ถ้าแข่งขันกันเรื่องวิชาการ โรงเรียนเล็กๆตามชนบทห่างไกล ยังไงก็ไม่สามารถสู้โรงเรียนในเมืองได้เลย ดังนั้นโรงเรียนบ้านห้วยยางจึงให้ทั้งวิชาการและเน้นอาชีพควบคู่กันไปด้วย โดยผ่านโครงการยุวเกษตรกร ลงมือคิดทำและพัฒนาจากการเลี้ยงปลาทำปุ๋ย เพาะกล้าไม้ จนบัดนี้ได้รับรางวัลยุวเกษตรกรดีเด่น อันดับ2ของภาค
รายงานพิเศษในวันนี้นะคะ จะพาไปรู้จักกับโรงเรียนแห่งอยู่ที่สกลนครค่ะ ที่นั่นเขาสอนให้น้องๆนักเรียนนั้นใช้ชีวิตนะคะ โดยหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะจนได้รับการยกย่องให้เป็นต้นแบบด้วยค่ะ
ค่ะ
ไปติดตามจากคุณชนันชิตาทองบ่อกันค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนเล็กๆในอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร ที่ไม่มีเงินทองหรือสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆเทียบเท่ากับโรงเรียนใหญ่ในเมือง แต่โรงเรียนบ้านห้วยยางแห่งนี้ กลับมีทุนค่ามากมายมหาศาล แม้ไม่ใช่วัตถุเงินตราแต่คือทุนทางปัญญาที่เพิ่มมูลค่าให้กับชีวิต ที่นี่นับเป็นโรงเรียนต้นแบบวิถีพอเพียง ที่น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ทั้งในห้องเรียนควบคู่กับการปฏิบัติจริง ทั้งสอนเรื่องความพอประมาณ ประหยัดอดออม ยังกระตุ้นให้เด็กๆ เกิดความรักและหวงแหนในทรัพยากรอันมีค่าของท้องถิ่นอีกด้วย
วันนี้โรงเรียนในหมู่บ้านนั้นนะคะ ก็ได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ จนได้รับเลือกให้เป็นโรงเรียนพอเพียงค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณดรุณีลำจันทร์ค่ะ
พื้นที่โรงเรียน 33 ไร่แบ่ง 5 ไร่ทำการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ แบ่งหน้าที่ให้นักเรียนแต่ละชั้นดูแล เพื่อปลูกฝังความรับผิดชอบแต่ละวัยอย่างเหมาะสม เช่นอายุยังน้อยประถม 2 และ 3 ดูแลการเลี้ยงหมูและเพาะเห็ดนางฟ้า โดยมีครูเป็นพี่เลี้ยง ส่วนเด็กโตสุดมัธยมศึกษาปีที่ 3 ดูแลการเลี้ยงปลา ผลปรากฏเด็กมีพฤติกรรมดีขึ้น มีความรับผิดชอบ รู้จักการทำงานเป็นทีม และการทำงานจิตอาสา
แต่เราได้รับโดยตรงก็คือเด็กเนี่ยมีความรับผิดชอบ สอนความรับผิดชอบให้เด็ก นะคะ สอนความเสียสละมีจิตอาสา
ด้านนักเรียนชื่นชอบกิจกรรมนอกห้องเรียนที่ได้ทั้งความสนุกและประสบการณ์ใหม่ในการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์แต่ละชนิด ที่จะไม่ซ้ำเปลี่ยนไปแต่ละชั้นเรียน และยังขยายผลนำไปใช้ในบ้านเรือนด้วยการปลูกพืชผักทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหาร